รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงแม้ไกลแค่ไหนก็จะไปก็เหมือนหัวใจข้างในมันใฝ่หาเพราะต้องการจะเห็นโลกกว้างกว่าในมุมที่เคย Say hi ออกไปจากโลกกว้างไกล Say hi ไปทุกที่ที่อยากไป Say hi ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปตั้งแต่ใจออกไป Say hi
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Say Hi วันนี้นะคะโอ้โห วันนี้เรียกว่าสวยหวานผิดรูปผิดร่างผิดปกติ เพราะว่าวันนี้ค่ะทุกคนบีมมีแขกรับเชิญค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญของเราเนี่ย เอ๊ะทำไมเขายังไม่มาอีกนะอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 นี่ อันนี้นะคะเป็นแขกรับเชิญของเราเดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยละกันว่าชื่ออะไรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวมิวทันทิพย์ค่ะ
อ่าวันนี้นะคะ พี่มิวก็เรียกว่าเป็นคู่เดทได้ปะ เรียกเลยว่าเป็นคู่เดทมาแบบเดทมาดินเนอร์กับเราในวันนี้นะคะ
ได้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  ใช่
ซึ่งตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่นี่เลยค่ะ ร้านทูนูทาน่านะคะ ปากซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด นั่นเองค่ะ ร้านนี้เป็นไงบ้างคะพี่มิว
ก็เดินเข้ามาก็คือใหญ่อลังการมากค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าจะ
อ่าได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ซึ่งก่อนเราจะไปดูข้างในนะคะ